สำหรับต่อนี้ไปขอท่านาั้หลายตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับการเจริญพระกรรมฐานต่อไปนี้ขอให้ชื่อว่าเป็นคำสอนในระหว่างเข้าพรรษา2521 จะได้ทบทวนกันมาตั้งแต่ต้นเป็นตามลำดับไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพิสูจน์แล้วจากคำสอนที่สอนมาในดับแรก,แรกยังเห็นว่าบรรดาพิสุสมณเลนอุบบาสุกอุบบาสิกาที่รับฟังคำสอนกันมาตั้งแต่ต้น แล่ก็ยังมีปฏิบัติธรนแอารมใจที่เข้าถึงไม่สมควรแก่กาครคำสอนเพราะว่าเวลาการผ่านมามากก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังบูชากิเลสอยู่เป็นอย่างหนะักทั้งนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาอย่างยิ่ง เพื่อการรักการรับอบรมในการเจริญพระกรมฐานก็ดีการอุทิศตัวเข้ามาอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาก็ดีเวลาการผ่านมานับเป็นปีแม้แต่ฌานโลกีเบื้องต้นคืออุปจาระสมาธิก็ไม่สามารถจะทรงได้ เป็นที่น่าเสียดายเการเวลาที่ผ่านไปอย่างยิ่งเช่นนั้นต่อทีนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่สุรสัมณนยงมีความตั้งใจดีอย่าบูชากิเลส เราอุทิศตนเข้ามาในขอบเขตในศาสนาขระองค์สมเด็จพระบรมมโลกระเชษเพื่อหวังความดีความจริงคำสอนต่างๆที่มีมาแล้วครบคุนที่สุบบางรุ่นรับคำสอนมาหลายๆรอบซึ่งเป็นที่น่าสิ้นดายอย่างยิ่ง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงซึ่งยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่สามารถก้าวหน้านเลยท่านไปมากอาการอย่างนี้เป็นที่น่าระอายมากเพราะว่าเราเป็นสาวกขออองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเราเป็นปูชนียะบุคคล แต่ก็ทำกำลังใจของตนไม่คู่ควรกับปฏิเวตาที่เขาควรจะแก่การบูชานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจยังประกอบไปด้วยกิเลบิเดมุ่งหมายความดีตามคำส่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชิ ผมจะให้โอกาสท่านอีกวาระหนึ่งถ้าคำสอนนี้ผ่านพรรษาไปแล้วท่านทั้งหลายยังเอาดีทางกำลังใจไม่ได้ตามสมควรอันนี้ก็ต้องขอรัตนาท่านสิกออกไปจะขอบเคตของพระพุทธศาสนาเพราะว่าท่านเป็นอภัพภพระบุคคลไม่ควรจะผา,ากาสาวพัด แม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นอมบาสกุมบาสิกายก็เช่น,ดนเดียวกันระเบียบวินยัยใดๆของสำนักมีอยู่แต่แสดงถึงอาการไม่เคารพในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูเมื่อฝ่าฝืนระเบียบปฏิบัติก็อย่าขอเชิญท่านกลับไปบ้านของท่านไปปฏิบัติให้สบายใจตามอัติยาศัย อันนี้เพราะว่าท่านไม่คู่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาต่อจากนี้ไปก็มาตัง้งใจกันเสใหม่อบรมใจกันให้ดีความจริงการเจริญพระกรรมฐานนี้เป็นการเจริญเพื่อทรงสติสัมปชัญญะและก็เป็นการเจริญให้มีหิริละโอตปะ คือมีความละอายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วแต่ถ้าว่าเรายังขืนคบความชั่วอยู่ก็สแสดงว่าทำตัวไม่คู่ควรกับขอบคิดของพระพุทธศาสนาจัดว่าเป็นอรชีมีใจด้านเกินไป ถ้ามีอาการอย่างนี้อารมณ์ใจไม่แจ่มใสเราจะเข้ามาปวดในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเสียเวลาประกอบกรรมความเลวของท่านของเราในสมัยเป็นครวาตต่อที่นี้ไปขอท่านทหลายจงตั้งใจสดับเมื่อฟังแล้วก็ต้องจำ จะจำได้หรือไม่ได้ก็ต้องถือว่าจำได้เมื่อจำได้แล้วก็ต้องปฏิบัติได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่าให้อาภัยซึ่งกันและกันไม่มีแร้พระพุทธศาสนาต้องการคนดี ตัวอย่างพระองค์สมเด็จไพชินาสีบรมศสาสัญดาสัมมาสัพพุทธเจ้ายายงสมพระชนอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูไม่เคยงออค้อคนเลวอย่างไปชันนะซึ่งเป็นชายชาตินำองค์สมเด็จพระบรมโลกประนาตออกสู่มหาพิเนสกรรม แต่ว่าประชันนะมาบวชเข้ามาแล้วเป็นคนเลวองค์สมเด็จตัวสมาสมพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเหลียวแลและในตอนหลังก็สั่งให้สงลงพม,มาทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยนี่เป็นตัวอย่างจงอย่าถือว่าเข้ามาเป็นพระแล้วผู้บังคับบัญชาจะต้องระคับประคองง้ออยู่เสมอ คนประเภทนี้ไม่มีใครเขาต้องการจะงอกันเพื่อประโยชน์อะไรเขาเอาใจกันแต่คนดีเท่านั้นคนเลวมีหน้าที่อย่างเดียวจะขับไล่ไปนอกสถานที่การที่เราจะปฏิบัติความดีในอันดับต้นวันนี้เราพูดกันต้นจริงๆ เรียกว่าขึ้นกอกันจริงๆตามที่บบราณอาจารย์พระผาอาจารย์ต่างๆนับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาสืบสวนกันเป็นลำดับอันดับแรกองค์สมเด็จพระทรงสวัสดีโสาาะทรงแนะนำ ให้นักเจริญพระกรรมฐานทรงอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าทรงหยิบเอาอนาปานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนถ้าอนาปานุสติกรรมฐานไม่ดีแล้วองสมเด็จปะชิาวร ก็ไม่นำยกขึ้นมาให้ปฏิบัติก่อนเแ็นดับต้นของกรรมฐา,านอื่นๆอ,น, <c oughs> อนนี้สำหรับอนาปานุสติกรรมฐา,านก็หมายถึงว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เรื่องนี้เราพูดกันมาหลายพันครั้งปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน ดูเหมือนว่าจะพูดทุกวันจำกันได้หรือเปล่าสำหรับท่านผู้เก่าสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ควรจะเข้าใจไว้ด้วยอย่าถือว่าเป็นผู้มาใหม่จะมาใหม่ขนาดนี้ก็ดีใหม่ที่หลังก็ดีคำสอนใดก็ตามที่ที่สอนไปแม้แต่สอนก่อนก็ต้องถือว่ารู้คำสอนนี้ ว่าคนถ้าไม่หวังดีจงอย่ามาอยู่ที่นี่จะตอบใช้คำว่าไม่รู้อยู่ก่อนนั้นไม่ได้ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ใช้คำว่าไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยางิ่งระเบียบระวินัยมีฟังกันไว้ทุกวัน สำหรับท่านที่บวชเก่ากลับทำตาเป็นตากระทูหูเป็นหูกะทะไม่สนใจกัรระเบียบวินัยที่กล่าวไปแล้วนั่นเป็นความเลวที่สุดของท่านจงมีความสำนึกตัวไวด้ด้วยว่าเราเลวเกินกว่าที่ใครเขาจะคบเราได้ น่น,นอกจากนั้นความเลวของท่านผู้เก่าที่มีอยู่ยังไม่ยิ่งไปกว่านี้ซึ่งได้รับรายงานจากคนภายนอกที่คนคนจะเชื่อได้อันนี้ก็จะยกกันไปรู้ตัวจงกลับใจกลับความประพฤติเสียถ้าไม่กลับใจไม่กลับความประพฤติเพิ่งรู้สึกว่าไม่ช้าท่านก็ต้องออกไปจากที่นี่ พราะว่าจะต้องปฏิบัติตามปฏิบัติตาทางขององค์สมเด็จพระจินสีอย่างพระวกรลิไม่สนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นผู้นั่งฟังธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใกล้คิดทุกวันสิ้นเวลาสามปีแต่เท่าว่าพระวกรลินี้ก็ไม่เคยได้อะไร สนใจแต่พระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระวักะลิไม่เอาไหนสมเด็จพระจอมไตรยเชียงทรงตัดสินว่าไทยขับพระวัคคลี่ออกจากสํานี่จงจำไปดูว่าสนักในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ตั้งใจประคับประคองคนเลวเขาประคับประคองกันแต่คนดีแม้แต่องค์สมเด็จปัิินสีก็เช่นเดียวกันข้ขอบรรดาพิศุภสมณเณรอุมบาสศุกุมบาสิกาทุกท่านจงรู้สำนึกตัวที่ใครเขาไม่ว่าไม่กล่าวไม่ติไม่เตียนเจเพิ่งคิดว่าเขาต้องการเรา ความจริงนั่นเขานั่งดูจริยาของเราต่างหากว่าเราพอจะคลายความเลวลงบ้างหรือไม่ถ้าไม่คลายความเลวลงเพียงใดไม่ช้าความเลวที่เราทำไว้มันจะสะสมตัวแล้วก็จะไม่มีทางเลี่ยงมันใจผลต่อท่านมาถึงเวลาสมควรความจริงเราให้อากาศกันมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ไปจงพยายามกลับใจทรงไว้ซึ่งความดีในอันดับแรกขอทุกท่านทางเก่าเราใหม่เลวหรือดีกลับตัวกลับใจปฏิบัติตามนี้อันดับแรกที่สุด ให้ทุกท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานอย่าลืมนะผมแนะนำให้ท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานผมไม่ได้บอกให้ท่านสนใจในเพลงละครใดๆไม่ได้สอนให้ท่านสนใจในความเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้สอนให้ท่านสนใจเป็นคนโลกมากละมกโลกมากในลาบสการะซึ่งเป็นจริยาที่มีการไม่สมควรพระประกอบอาชีพไม่มีพระพุทธเจ้าเลยทรงต้องการประกอบอาชีพก็เป็นความโลกเมื่ออยากจะโลภบว่เข้ามาในพระพุทธศาสนาทำไมอยู่เป็นคราวาสโลภในตามสบาย และก็ผมไม่ได้สอนให้ท่านตั้งใจในตั้งไว้ในความโกรธต่อความพยบบา,า,ายามการอิจฉาแสิยาบุคคลอื่นแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็สามารถจะไปนินทาได้ทั้งท่านที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทําอะไรก็ร้อนตัวกันไปเองคิดว่าทำหาวครูบาอาจารย์บีบบังคับส่วนนนบ้างส่วนนี้บ้างดีก็ไดาชั่วก็ได้ อันนี้ไม่ได้เตือนท่านไม่ได้เตือนให้มีจิตค,คิดอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้สอนให้ท่านมีความหลงตัวเองเป็นสําคัญถ้ายังนึกว่าท่านดีอยู่ก็สแสดงว่าท่านเลวถึงที่สุดของความเลวใครบ้างปฏิบัติตามนี้ก็จำไว้ก็แล้วกันรู้ตัว,ตวไว้ ความจริงเขารู้กันมากแล้วทั้งพระทั้งครวญชาวบ้าน,นเขารู้เกือบทั้งหมดประเทศแล้วถ้าตัวคนตัวเองยังไม่รู้ก็เร็วเกินไปสำหรับอนาปานุสติกรรมฐานผมขอแนะนำให้ทุกท่านใช้ทุกอิทิยาบทที่ทรงอยู่จำไม่ดีดีนะ ถ้าว่าท่านใช้ทุกอยาบทที่ทรงอยู่แล้วก็อารมณ์จิตมันเลี้ยวเข้าไปหาความเร็วไม่ได้จะมีเวลาว่างเพื่อสร้างความเร็วตรงไหนจะกินอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะทําการงานอยู่จะพูดจาปราศัยก็ดี ให้เอาใจของทุกท่านกำหนดจับอนาปานุสติกรมฐานไว้เป็นปกติจำได้ไหมนั่นก็ลองคิดดูทีเดียว่าถ้าเราเอาจิตไปจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจิตมันไม่มีเวลาว่างจากการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก แล้วว่าจิตดวมนี้มันจะเอารม์เร็วมาจากไหนอากุศลกรรมใดๆที่ให้มาเข้าแทรกจิตได้โปรดจาเป็นดูว่ากายกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจงทำเป็นปกตินี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลือกเวลาทำ ขณะใดที่ใจของท่านยังตื่นอยู่แม้ตาจะหลับแต่ว่าใจยังตื่นอยู่ให้เอาจิตกำหนด,ดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้เสมอเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกในด้านของมหาปฏิปทานสูตรเท่านี้ก็พอ รู้ไว้เสมอแม้แต่เวลาที่เราจะพูดจะคุยกันจิตใจก็ตั้งกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้ด้วยบางท่านคิดว่าจะเครียดเกินไปแต่อย่าลืมว่าผมทำมาแล้วมันไม่ใช่ของหนักของคนที่มีความประสงค์ดีกับตัวในยะเวลาใหม่ๆก็จะลืมบ้าง ถ้าเราตั้งใจไว้ทรงสติสมัมปชัญญะไว้ว่าเราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออกเพือให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าหากว่าจิตรู้สึกว่าจะว่างไปนิดหนึ่งถ้าเราจะกำหนดรู้จะพอนลมหายใจเข้าหายใจออกรู้สึกว่าจะว่าวไปสำหรับท่านที่ต้องการภาวนาแม้แต่ท่านที่จะเริญวิปัสสนาญาณก้าวไปสู่ระยะไกลเขาก็ไม่ทิ้งลมหายใจเข้าหายใจออกการจเจริญพระกรรมฐานตั้งแต่เริ่มตน้นจนกระทั่งจบความเป็นอหรหันต และก็ทรงความเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าใา้ใจออกแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสจากสารีบุทว่าสารีบุตตดูก่อนสารีบุทเราเองก็เป็นผู้มากกว่าด้วนาปานุสติกรรมธนัน คำว่ามากกหมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเป็นปกติทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอนนาป,า,ปานุสติกรรมฐานหรือว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนี่เป็นกรรมฐานระงับกายสังขารคือเป็นกรรมฐานคลายอารมณ์เครียดของจิตใจ และก็เป็นกรัมฐานคลายอารมณ์เครียดทางร่างกายอาการเครียดทางร่างกายมีทุกขเวทนาเป็นตน้นเราทรงอาชาในอนาปานุสติกรรมฐานได้ก็คล้ายๆกับคนฉีดหมอก